มากระโดดฟัน แล้วก็ฟันเข้าไปอีก แล้วก็ยิงขึ้นฟ้า ต้องโดนหน่อยเพื่อน เอาล่ะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Super Mechs ประกอบหุ่นยนต์รบต่อสู้สุดมัน นั่นเองนะครับผมแม่สำหรับคนที่เคยติดตามพี่มานานนี่ น่าจะเคยเห็นพี่เล่นเกมนี้กันอยู่นะ เมื่อประมาณโอ้โหกี่ปีที่แล้วก็ไม่รู้ ซึ่งในตอนนี้แม่น่าคิดถึงสุดๆ กลับมาเล่นกันอีกรอบหนึ่ง โดยที่ในเกมนี้เราจะได้ทำการต่อสู้ เปิดกล่องเก็บชิ้นส่วน หุ่นยนต์สุดแข็งแกร่ง และนำมาประกอบร่างต่อสู้กับหุ่นยนต์ที่โหดขึ้นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าหุ่นยนต์ของเรานั้นจะเก่งกาจได้ขนาดไหน ไปดูกันเลยนะ มีเนื้อเรื่องกันด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกว่าโลกจะโดนบุกความหวังได้สูญสลาย นี่โลกต้องการ Super Mechs นี่เราต้องสร้างอัปเกรดแล้วก็ต่อสู้เพื่อให้ได้รับชัยชนะ แม่เนื้อเรื่องมาแบบตกใจตั้งตัวไม่ทัน นี่เปิดกล่องเฮ้ยเปิดการ์ดครับผม โอ้โหได้แบบว่าห้องบังคับ Punisher ได้ขาและก็ได้ปืนกล เราจะทำการประกอบชิ้นส่วนนะผม นี่ใส่ขาเข้าไป ใส่ปืนกล ว้าว หุ่นยนต์ตัวใจ มา ตอนนี้ก็ใช้พลังงานยิง ปับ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 โอ้โหโอ้โห ชิ้นส่วนกระจายครับผม <laughs> เดินไปไหนแล้วเพื่อน อยู่ไกลยิงไม่โดน นี่ ยิงให้แตกเรียบร้อย Victory ไว้เดี๋ยวจะต้องติดตั้งอาวุธระยะประชิดดูเวิร์กช็อปหน่อยสิ เฮ้ย นี่มันเหมือนจะได้เป็นห้องควบคุมอันใหม่ครับผม แล้วก็ได้พลังคลื่น wave มา ตัวที่อยู่ใกล้โดนกระทืบ นี่ถึงกับกระเด็น knockback มันยิงโคตรโหด เฮ้ย ต้องยิงแบบนี้แบบนี้เข้าไป แล้วก็เดินเข้าใกล้หน่อยสิ อุ้ย40จะตาย มาขึ้น shockwave ตายซะเถอะ ระเบิดตุมตาม ได้เงินแล้วก็ XP level up ครับผม เราสามารถติดตั้งอาวุธด้านบนแล้วก็มี module slot นี่ก็จะเป็นอาวุธติดข้างอีกฝั่งหนึ่ง โอ้โห แคมเปญกันเลยละกัน นี่ค่อยๆแบบว่าทำภารกิจเนื้อเรื่อง เล่นผ่านด่านนะผม เราจะแบบว่าต่อสู้กันเลยดีไหมยังก่อน เอ้าไม่ได้ บังคับต่อสู้ งั้นก็ลุยกันเลยละกัน นี่หุ่นยนต์ VS เราจะวางแผนยังไงกันดี เรามีอาวุธระยะไกลกันอยู่ ยิงไป ปิ้วปิ้วปิ้ว มา 40โดนสวน 40 เฮ้ย กระโดดมาใกล้ นี่เราก็อุ๊ยทำอะไรเนี่ย กดก้ม มากระทืบ โอเค โอ้โห โดนไปอีกหนึ่งดอก กระโดดใกล้อีก เราสามารถกระโดดเหยียบได้ไหม นี่ โอ้โห ข้ามหัว แล้วก็นี่เหยียบพื้น เฮ้ยมาอีก ใกล้ๆเหยียบพื้นคืนเอาละปิ้วปิ้วปิ้วระเบิดตุ้ม เรียบร้อยครับผมเราจะเดินไปเปิดกล่องดูซีได้อะไรเอ่ยได้ 1,000 ได้ 1,000 Mission Complete มีฐานกันด้วยเหรอเนี่ยตอนนี้ และนี่ก็คือฐานของเราน่าจะช่วยในการผลิตเงินหรือเปล่า Item Factory โอเคสร้างแป๊บหนึ่งสามารถ craft การ์ดได้อย่างนั้นเหรอ 2,500 ขอการ์ดระดับ common เปิดกล่องครับผมฟึบดูสิ โอ้โห Rocket Launcher ปืนจรวดแล้วก็โล่ อัปเกรดกันสักนิดหนึ่งปืนนี้เราจะทำการติดที่หัวไหล่ด้านบนแล้วก็มีโมดูลที่เป็นโล่ครับผมช่วยในการป้องกันลุยต่อเลยนะด่านที่2เริ่มมาก็ปะทะก่อนเลยเพื่อน ยิงไกลๆก่อนปิ้ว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 37โอ้โหโอ้โห มาเลื่อนมาใกล้อย่างนี้ต้องกระทืบเฮ้ยยังไม่ตายอีก นี่ปืนกล เรียบร้อยทำการเดินมาเก็บของ แล้วก็ได้เป็นกล่องอันนี้ใช้ในการฟื้นเลือดสามารถเก็บของก่อนได้หรือเปล่า เก็บ ได้เงินก่อน นี่แล้วก็ค่อยมาปะทะลุยเจ้าหุ่นยนต์ Rocket Launcher บิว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 43โคตรแรง กระโดดมาใกล้อีกตอนนี้ก็ยิงจ่อๆปิ้วปิ้ว แล้วก็ยิงปืนกล ยังไม่ตายอีกโคตรอึด เฮ้ยโอ้โหโดน2ที มากระโดดเข้าใกล้ แล้วก็กระทืบ ไม่ต้องใช้ให้เปลืองกระสุน Mission Complete โอเคได้กล่องเฮ้ยได้อะไรเอ่ยมีการ์ดสีฟ้าด้วยนี่ ได้โดรนแล้วก็การ์ดสีฟ้า สำหรับตอนนี้เราก็จะทำการ แม่เปลี่ยนอะไรสักนิดหนึ่งใส่เข้าไป แล้วก็มีโดรนครับผม ช่วยในการยิงศัตรูสามารถอัปเกรดชิ้นส่วนอันนี้ได้ครับผมด้วยการใช้ชิ้นส่วนเก่าๆนี่ให้เป็นแบบว่า EXP แล้วก็ใช้เงิน นี่ อัปเกรดโอ้โห hit point บวก Energy บวกไปเลยเพื่อน นี่ตั้งชื่อตามนี้ โอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มันใครวะเนี่ย ID เก่าหรือเปล่าแม่อยู่ๆก็เลเวล20แล้วไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ กลายเป็นหุ่นยนต์ตัวนี้โอ้โหซีซั่นจบได้ rank ที่23เปิดกล่องได้ 2,000 ตอนนี้นี่บอกเลยว่าอยู่ๆก็ได้ ID เดิม <laughs> นี่ก็คือพลังหุ่นรบล่าสุดของพี่งั้นสินะโอ้ยรู้สึกว่าตรงแขนนี่จะใช้เป็นอาวุธระยะประชิดโอ้ยเราก็เดินทางมาแบบว่าค่อนข้างจะไกลแล้วเหมือนกันนะเนี่ยมาเล่นแบบ mission ธรรมดาไปก่อนมาแล้วจ้า การต่อสู้ เราจะต้องทำยังไงดีเอ่ยมีการป้องกันโจมตีแล้วก็การเคลื่อนที่ใช่ไหมRocket Launcher ปิ้ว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  โอ้โหโดนคืน48เลยล่ะนี่ ยิงขึ้นฟ้าครับผม โดนเข้าไป77โคตรแรงอีกทีสิ52โอ้ยอาวุธของเราโคตรโหดตอนนี้ความร้อนของเราสะสมเริ่มเยอะเดี๋ยวเราจะทำการกระโดดไปด้านหน้ากระทืบสักนิดหนึ่งโอ้ยเป็นไงโอ้โหโดนยิงต่อ93แล้วเพื่อนความร้อนเอาละฟัน41ระเบิดไปซะ จัดการไปได้หนึ่งนี่ถล่มฐานศัตรูเก็บเงิน ปับปับ นี่ยิงให้หมด ว้าววิได้กล่องความอะไรเนี่ย <laughs> บวกพลังความร้อนนะครับผมเครื่องยนต์ของเราจะไม่ร้อนเกินเอาละยิงเลเซอร์ใส่ครับผม นี่โอ้โหโอ้โหโดนก่อน ตอนนี้ ยิงปิ้ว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  แล้วก็ยิงขึ้นฟ้า ต้องโดนหน่อยเพื่อน92อุ้ยโคตรแรง โดน45โอ้ยโดนอีกโอ้ยจะตายเลเซอร์ไปละกัน แล้วก็ Rocket Launcher เรียบร้อยครับผม ชิวๆไปอีกหนึ่งตัวนี่แล้วก็ทำลายบรึม ตรงนี้อีก เก็บกล่องEXP กับเงินมาเรียกโดรนมาก่อน ช่วยยิง12เฮ้ยเจ้านี่ก็เรียกโดรนโอ้โหแต่ว่าได้โจมตีอีก กระสุนปืนกลของมันยิงเราไม่ค่อยจะเข้า ตอนนี้ นี่ยิงขึ้นฟ้า สะสมความร้อนเข้าไป แล้วก็ Rocket Launcher ความร้อน50โดนไปอีก17วิ teleport โอ้โหเบาใช้ดาบฟัน นี่2ดาบไปเลย แล้วก็ยิงหัว ดูเหมือนเจ้านี่ไม่ค่อยมีอาวุธระยะประชิดอุ๊ยกำลังจะ overheat แล้วเพื่อนมากระโดดฟัน แล้วก็ฟันเข้าไปอีกจิ้วเกือบตาย โอ้ยจะร้อนเกิน เฮ้ย overheat ครับผม ร้อนเกินแล้วนะตอนนี้เครื่องเลยดับฟื้นขึ้นมาได้แล้วกระโดดโจ ระเบิด Mission Complete Victory ได้เงินเท่านี้เอาเป็นว่าในตอนนี้นี่เราก็คงต้องขอจบเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะเรียกได้ว่างงไปหมดโหยรู้สึกว่าพี่จะมีหุ่นด้วยกันอยู่หลายตัวซะด้วย แม่จำไม่ได้เลยนะก็สำหรับใครที่อยากจะลองเล่นเกมนี้นะครับผมอยากจะประกอบหุ่นยนต์สุดโหดก็สามารถลองดาวน์โหลดเกมนี้มาเล่นกันได้เลยเป็นแนวแบบ turn-based สนุกสนุกเล่นเพลิดเพลินตอนนี้ก็มาเล่นให้หายคิดถึงกันนะแม่เผื่อใครจะคิดถึงไว้มีโอกาสอาจจะกลับมาเล่นกันอีกสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมยังไงก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้กันด้วยคนละนิดคนละหน่อยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตีหาเกมสนุกสนุกมาแนะนำกันอีกนะไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้นี่ตอนนี้มีอัปเดตอะไรใหม่ๆบ้างหรือเปล่าในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนยังไงก็ไว้เจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ